สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิคุณประเสริฐกับรายการ Heart of Sport วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้ง scuff plate หรือ ที่กันบันไดเนี่ยกันรอยนะครับอ่า ก็พอดีทาง โตโยต้า เขาส่ง scuff plate มาให้หลังจากที่ภรรยาผมออกรถนะครับแต่ว่าคือ อะไรอะ อุปกรณ์แต่งรถมันมาไม่ทันเขาส่งตามมาให้วันนี้ผมก็จะมาติด scuff plate เองในหนึ่งกล่องนะครับ นะในหนึ่งกล่องก็จะมี scuff plate อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นสี่อัน นะอันนี้ก็จะเป็น อันสั้นสองอันสั้นนะครับก็จะอยู่ช่วงประตูหลัง แล้วก็อีกสองอันสองอันยาว ก็จะอยู่ช่วงประตูหน้า นะแล้วในกล่องก็จะมี เมนูนะครับแมนนวล นะเอาไว้ให้อ่านแล้วก็ จะมี แอลกอฮอล์ เอาไว้ให้เช็ด นะครับแล้วก็มีตัวตัวคลิปวัดระยะในการติด scuff plate ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาต้องเราก็ต้องมาทำความสะอาดกันก่อนนะครับว่าให้ให้มันสะอาดก็เอาผ้า ผ้าแห้งเช็ดพื้นผิวทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอาตัว แอลกอฮอล์เนี่ยครับที่อยู่ในซองเนี่ย สาม เอ็ม เนี่ย มาทาบริเวณพื้นผิวให้มันแห้ง นะแล้วเราก็ มา วัดระยะนะครับด้วยไอตัวคลิปนี้นะครับว่าเราจะติดตั้ง scuff plate ในลักษณะไหนอ่ะอย่างสมมุติอ่ะผมขออนุญาต ตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับเขาก็จะมี แนวมาให้นะ ว่า เราก็ดูขีดตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วเราก็วางตัวคลิปไว้ นะวางตัวคลิปไว้แล้วเราก็ เนี่ยให้มันได้แนว ให้มันได้แนวเสร็จปุ๊บ เราก็ยอด ลอก สาม เอ็ม ออก นะครับลอก สาม เอ็ม ออก นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ตัว scuff plate ว่ามันเป็น อย่างไร แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าโอเค อ่าไอตัว สาม เอ็ม เมื่อกี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะฟองน้ำเราก็เอามาเช็ดก่อนนะครับ เช็ดเช็ดที่พื้น ไอตรงที่เราจะทาเอ้ยเราจะติด scuff plate นะ เอ่อทั้งสี่ทั้งสี่มุม อืมเนี่ยลูกชายคนโตจะมาช่วยละ อ่า อ่าเฮียทาไหม
ทา ทา
อ่า ทาตรงนี้
อ๋อ
เออเดี๋ยวไปล้างมือไม่เป็นไร
กลิ่น
กินแอลกอฮอล์ไงทาทาตรงขาวๆเนี่ยครับ อืม
ขาว
เออทาให้ทั่วๆเออเป็นแอลกอฮอล์มันจะได้ฆ่าเชื้อแล้วเดี๋ยวจะได้ติดให้มันแน่นๆอ่ะไปทาประตูนู้นไป
อืม
อืม นี่นะครับ ลูกชายคนโตกำลังช่วยทาอยู่
เหนียว
เหนียวเลยเหรอ อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะให้ลูกชายดึงกาว สาม เอ็ม ออกนะครับ จากสครับเพจอันแรก
ดึง
รูดลงมาเลย รูดยาวลงมาเลยอ่ะ ให้โดนมือนะ เออ เนี่ย อืม ดึงออกมาก่อนเลยครับ เออ
หัว
ยาวเลย
อ่า
อ่ะ หนึ่งอัน
ม้วนเลยม้วน
เอาม้วนม้วนเลย อ่ะ ต่อไป
เนี่ย
อันหนึ่ง เออ ดึงออกมาครับ โอ้โห ลูกชายคนโตเพิ่งตัดผมใหม่หล่อเลย โอ้โห ยาวเลย โอเค อ่ะ ตอนนี้เราติดอันแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กะระยะเสร็จปุ๊บเราก็กด กดให้มันแน่นๆ นะ เพื่อให้ไอ้กระดาษกาวสองหน้า สาม เอ็ม มันติดอยู่กับ พื้นที่ ให้ได้นะครับ ให้มันแน่นเนี่ย แน่นแล้ว
ว้า
อ่า เสร็จอันแรกแล้ว โอเค
ต่อไปอันที่สอง
อ่ะ ต่อไปเป็นสครับเพจประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ลูกชายจะลอกกระดาษกาวสองหน้า สาม เอ็ม
อันนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
เออ อ่ะ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บ โอเค อ่า เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูนะครับว่าให้มัน ตรง นะ ให้มันตรง แล้วก็มากะระยะกับไอตัวคลิปตัวนี้นะครับ กะให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็วางลงไป อ่า ต่อไปเป็นประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ ประตูหน้าขวาฝั่งคนขับ อ่า ลูกชายคนโตก็กำลังลอกแล้ว อืม
หัว
โอ้ ยาวเลย <laughs> อ่า โยนวางไว้ที่พื้นก่อน โยนไว้ก่อน เออ ค่อยเก็บ นี่ได้ลูกชายคนโตมาช่วยนะครับ ติดสครับเพจ รายการ Heart of Sport กับรายการ Master Horse Channel ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ อ่า เราก็มาดูนะครับ ให้แนวมันได้นะครับ คำว่า โตโยต้า ตา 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 อ่า ต่อไปเป็นประตูหลังฝั่งคนขับนะครับ อ่า ลูกชายแกะกระดาษกาวสองหน้า สาม เอ็ม ยี่ห้อ สาม เอ็ม ออกแล้ว เอาวางไว้ก่อนสิ เออ ลูกชายคนเล็กก็ป่วนอยู่นะครับ โอเค อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว เราก็มาวัดกะระยะกันนะครับ
ว่า
อ่า ตอนนี้เราก็ติดสครับเพลทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่ประตูนะครับ อืม เอ่อครับ
เชงจังจังโพมาแล้ว
อ่า อ่าก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Heart of Sport กับช่อง Master Hot Channel ให้ถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ จิกรี เย้